Tänk på det då.
Ja, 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 två veckor till.
Ja. Då går det fort.
ครับ ให้แฟนเลาพาขับรถเลาะเบิ่งสัตว์ป่าออกมายามกลางคืนพี่น้อง บ่มีเลยค่ะ เห็นแต่กระต่าย กระต่ายตาบอดตัวหนึ่งแล่นข้ามถนน ผ่านมาจับกล้องขึ้นมาถ่ายบ่ทันพี่น้องเอ้ย ลงทุนมากเลย นี่หม้องนี่ Eller se.
Ja.
Här brukar rådjur.
Ja.
Men ingenting.
Ja, men det är inte säkert vi ser om det är dimmigt ute, vet du.
อ๋อ แม่นแต่ว่าน้ำหมอกลงพี่น้อง น้ำหมอกกำลังลงค่ะ ปกตินี่ โอ๊ย กวางหมาป่าพี่น้องเอ๋ย เอาอยู่ขวามือแม่นอิหยัง อันนี้สะพานค่ะ ไฟมิบๆแมบๆนี่เป็นสะพานเด้อพี่น้อง สะพานข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหมู่บ้านที่ข้อยอยู่ โลละหลัง หลังละกิโล บ้านห่างกันแถวนี้ ก็บ่เห็นหยัง พี่น้องเอ้ย ได้แต่หาว Polska, alla säger polska.
Men de har inte ringt idag heller. Mina polacker som skulle komma.
นี่
Nej. Konstiga människor.
<laughs> Konstigt människa. Öh, vad
Ja, åh är allt Noi. Åh är allt.